เคยเป็นกันไหมครับที่บางคืนเนี่ยพยายามยังไงก็นอนไม่หลับสักที วันนี้เราจะมาไขความลับของการนอนหลับลึกกันครับ โดยจะไปดูในจุดที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะ นั่นก็คือบนจานอาหารมื้อเย็นของเรานี่เอง ผมว่าคำถามนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้คำตอบมากที่สุดเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยกัน เพื่อให้เราได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพมากขึ้น เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะ จากข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กันก็คือ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่การเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีในมื้อเย็นอย่างถูกวิธีนี่แหละครับ ใช่เลย ฟังไม่ผิดหรอกครับ คาร์โบไฮเดรตในมื้อเย็นนี่แหละ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าในช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ย พลังของฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลิน มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่ามื้อเช้าของเราถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งนี่แหละ มันคือช่วงเวลาทองของเราเลย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่มันดูซับซ้อนอย่างเรื่องฮอร์โมนได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองจินตนาการตามแบบนี้ ว่าฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลย คนแรกในครอบครัวนี้ก็คือ คุณพ่ออินซูลินครับ บทบาทหลักของเขาเลยนะ คือการดูแลให้บ้านเนี่ยสงบเรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาค่ำคืน ต่อมาก็คือ คุณแม่คอร์ติซอลครับ คนนี้คือฮอร์โมนแห่งความเครียดเลย ซึ่งเพื่อให้ทุกคนในบ้าน หรือก็คือร่างกายของเราเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณแม่ต้องอยู่ในโหมดที่สงบแล้วก็พักผ่อนในช่วงกลางคืนครับ และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญมาก ความสัมพันธ์ของสองคนนี้แหละ คือพอตกเย็นใช่ไหมครับ คุณพ่ออินซูลินจะมีพลังมากขึ้น มีอำนาจมากพอที่จะไปบอกให้คุณแม่คอร์ติซอลว่า โอเค ได้เวลาพักแล้วนะ ซึ่งการที่คุณแม่คอร์ติซอลสงบลงนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของการนอนหลับเลย และพอคุณพ่อคุณแม่สงบเรียบร้อย ก็ถึงคิวของลูกๆบ้าง ซึ่งก็คือเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ และโกรทฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกาย แต่พวกเขาจะออกมาทำงานได้ก็ต่อเมื่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ทะเลาะกัน หรือพูดง่ายๆก็คือ เมื่อคอร์ติซอลสงบลงแล้วเท่านั้นครับ ในข้อมูลเขาเปรียบเทียบไว้เห็นภาพมากๆเลยนะ ว่ามันเหมือนกับการวิ่งผลัดเลยครับ พอคุณพ่ออินซูลินทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จ ก็จะส่งไม้ต่อกับลูกๆ ที่เป็นฮอร์โมนแห่งการฟื้นฟู ให้ได้ออกมาทำงานของตัวเองตลอดทั้งคืน ดังนั้นภาพมันจะต่อกันแบบนี้เลยนะครับ พอเรากินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนดีๆ อย่างพวกข้าวกล้องหรือมันหวานในมื้อเย็น พลังของคุณพ่ออินซูลินก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะไปช่วยทำให้คุณแม่คอร์ติซอลสงบลง พอเป็นแบบนั้นก็จะเปิดทางสะดวกให้ลูกๆ อย่างเมลาโทนินและโกรทฮอร์โมนออกมาทำงานซ่อมแซมร่างกายได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจทฤษฎีกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่เอาไปใช้ได้จริงกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเกิดหิวขึ้นมาตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ย ควรกินอะไรดี สำหรับใครที่บางทีรู้สึกว่า มื้อเย็นมันยังไม่พอ หรืออยากหาอะไรกินเล่นก่อนนอน ตัวเลือกที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ ก็คือพวกถั่วเปลือกแข็ง โดยเฉพาะ สาม ตัวนี้เลยครับ พีแคนอัลมอนด์แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ แล้วทำไมต้องเป็นถั่วพวกนี้ด้วยล่ะ ก็เพราะว่าในถั่วเหล่านี้มันอุดมไปด้วยของดีสองอย่างครับ นั่นก็คือแมกนีเซียม และกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตแฟน แล้วไอ้สองตัวนี้มันทำงานร่วมกันได้น่าทึ่งมากเลยนะ คืออย่างนี้ครับ แมกนีเซียมเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นใบเบิกทางเลย ที่ช่วยให้ทริปโตเฟนเดินทางเข้าสู่สมองได้ พอเข้าไปได้ปุ๊บ สมองก็จะเอาทริปโตเฟนไปสร้างเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการนอนหลับนั่นเองครับ พอจะเห็นภาพรวมกันแล้วใช่ไหมครับ เรากำลังจะสรุปประเด็นสำคัญกันแล้วนะ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ข้อสรุปสำคัญที่สุดเลยนะครับ จากการวิเคราะห์นี้ก็คือ การเลือกชนิดของอาหารที่เหมาะสมในมื้อเย็นเนี่ยสามารถเปลี่ยนคุณภาพการนอนหลับของเราได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับ เพื่อให้ภาพทั้งหมดมันสมบูรณ์คำถามสำคัญที่ข้อมูลต้นทางเขาทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมากก็คือ นอกจากชนิดของอาหารแล้ว ช่วงเวลาที่เรากินมื้อนั้นเข้าไป มันมีบทบาทสำคัญแค่ไหน นี่แหละครับ คือกุญแจดอกถัดไปที่น่าค้นหาคำตอบต่อมากๆเลย